แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น <coughs> โอ้ยสลีติคอ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Blue Heater นะฮะ ซึ่ง Blue Heater เหมือนจะเป็นเกมแนว RPG นะฮะ นี่เขาเขียนอยู่ว่าเกมแนว RPG สำรวจโลก และเสียเงินด้วย เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเบต้ายังสร้างเกมไม่เสร็จนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วจะสามารถเล่นฟรีได้เมื่อเปิดตัวเต็มรูปแบบ แต่วันนี้ผมจะมาซื้อแล้วก็มาเล่นในช่วงเบต้านะครับอ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือ นี่ผู้เล่นเบต้าจะได้รับไอเทมสุดพิเศษในช่วงการเปลี่ยนแปลง โอเค เราช้าอยู่ใหญ่ลองไปเล่นกันดูดีกว่า ปลดล็อกเลย นี่ซื้อเสร็จแล้ว เข้าเกม Blue Heater นี่ตัวละคร ทำไมตัวละครเราเป็นอย่างงี้วะ มาเล่นกันดูดีกว่านะว่า มันมีอะไรบ้างในเกมนี้ ตัวละครเราหน้าแบบกูกลัวเหลือเกินอ่ะ โอ้โห แล้วถือท่อนไม้แบบโคตรยาวอ่ะ บวกมานาไหม หรือเป็นแมวดี ฟื้นฟูความแข็งแกร่ง 50% โคตรเยอะเลย งั้นเอาแมวแล้วกัน นี่ แล้วก็มาแต่งตัวหน่อย แล้วแบบ แอนิเมชัน สไตล์ อะไรไม่รู้นะ เล็ก สูง เป็นแมวก็ต้องปราดเปรียวหน่อย อันนี้คืออะไร ทรง อ๋อ สีหาง สีผม นี่ เป็นแมวดำ ผม โอ้โห <laughs> แอฟโฟ ทรงผมแอฟโฟก็มาว่ะ ทรงผมแบบ อะไรวะเนี่ย ทรงผมผู้ชายไม่มีอันดีๆหน่อยหรอ เฮ้ย เปลี่ยนหน้าหน่อยได้ปะ นี่ มันคือมันไม่มีเพศให้เลือกใช่ไหม ตัวผู้หญิงอะ นี่แหละ เอาอันนี้แหละ ได้แล้ว ฮานาชิ นี่ แปลว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าคิดมั่วๆมานะฮะ ไปเลย ป่าไม้อัดตูด โอเค เราเข้ามาแล้วนะ อุ้ย ใครมันเดินชนกูวะ รอโหลดแป๊บนึงนะ <laughs> โหลดช้าไปนิดนึง ว้าว โอเค เรามา เอ้า อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในช่วงคัตซีน ดูบรรยากาศของเกมนี้นะ ที่เห็นโหลดอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะคอมผมกากนะ <laughs> มันเลยโหลดไม่ทัน แต่ cutscene โหลดนานอยู่นะ ข้ามได้ป่ะ <laughs> เรามาละ ไปไหนกันดีกว่าแล้วเสียงนกมันแบบ จิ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 โอจิโจจิโอเฮ้ยกด E นี่คือแบบกิ้งด้วยดิกกิ้งแบบ Dark Souls อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อชักมีด ฟัน ไม่ใช่มีดไม่ใช่ดาบด้วยคือเป็นกิ่งไม้โง่ๆกด Q เพื่อชักดาบได้ด้วยฮะ โคตรเท่ เปลี่ยนสีเกาะผมยังไม่มีเกาะเลยไม่เหรอเสื้อผ้าหมู่บ้านไม้อัด200 alright แต่กูไม่มีฮะพี่ อุ้ย อุ้ยทดสอบ <laughs> แล้วไปตีชุดเกราะของเขา ไม่โดนด่าแล้วเนี่ย โห damage เรา3โคตรน้อย เดี๋ยวลองตีดิ กระตุก กระตุกชิบหายเลย เลโกลัส ฮัลโหล มองไปรอบๆทุกอย่างมีการขาย จ้ะ ไปเลย มี quest ให้ทำอะไรบ้างอะเกมนี้ เบสทีเลีย นึกว่าแบคทีเรีย เฮ้ย นี่คือสัตว์เหรอ ใช่ไหม อ๋อนี่ไงน่าจะเป็น partner เราเนาะ ใช้เงินแต่ว่าผมไม่มีครับพี่เอามานั่งเฉยเลย นั่งทำไม ขึ้นหอคอยมาทำไมวะเนี่ย เกมมันให้ทำอะไรอะผมยังไม่รู้เลยกดที่ กด Tab ไม่มีกด R ได้ R แล้วจะมี อะไรบ้างอะ นั่นคือ เพิ่มความแข็งแกร่ง ทักษะดาบใหญ่ ว้าวพนักงานคืออะไรวะความสามารถ นี่คืออะไรอัตราการอ๋อ passive skill ของเราอยู่แล้วผมอยู่ที่ป่าไม้อัดตูดนะฮะ ไปผจญภัยในโลกกว้างดีกว่า ใครมันเชิญว่ากูยังไม่ได้เล่นอะไรเลยมึงมาเชิญกูทำไม ว่าไงน้อง ซาซีน่า เฮ้ยแต่ว่าชานพายมันเป็นอันตรายนะ เมื่อข้ามประตูปราสาทเหล่านี้เนี่ยคุณควรทดสอบกับอาวุธของคุณก่อนนะ ก่อนที่คุณจะฆ่าตัวตายอ่ะ ว้าวคิดอย่างฉลาดฉันจะทำกำลังจะตายแล้วฮ่าฮ่าฉัน ดีกว่าจะทิ้งเมือกเหล่านั้นคือเฮีย เสมอ จ้ะเสมออะไรวะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงพูดอะไรละอ๋อไอ้เมือกนี่คือสลามเหรอ อุ๊ย มาเลยนี่ไง เก่งเหรอเก่งเหรอไอ้น้อง เก่งเหรอฉันเห็นการโจมตีของพวกแกหมดแล้ว นี่ไงตีกูไม่โดนเลยดิควายโง่ ได้สลามตกผลึกเอ้ยกูไม่เอาแล้วมาเชิญกูทำไมเนี่ย เราฆ่าเสร็จแล้วทำ quest เสร็จละ ว่าไงเฮ้ย คุณจัดการกับเมือกเหล่านั้นแล้วใช่ไหม ใช่ ฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้ว skill ใหม่พลังโจมตี ว้าว level up แล้วไหนอ่ะกดตรงไหน ทักษะอันนี้เหรอ ทักษะหอกเหรอ ทำไมมันเป็นหอกวะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันใส่กระหอกได้ด้วยนี่หว่า ผมไม่รู้ว่าผมใช้อาวุธอะไรเนี่ย ไอ้ไม้กิ่งไม้โง่ๆนี่คืออาวุธอะไร ดาบธรรมดา แกกล้าเรียกสิ่งนี้ว่าดาบเหรอ มันไม่ใช่ดาบด้วยซ้ำ ใครทำอะไรวะนะ มันเด้งดึงเด้งดึงไปนู่นคืออะไรวะ โอเคไหนลองใช้ดูดิ skill หนึ่ง เชี่ย เมื่อกี้เผลอกดใช้ อ้าวฟันไม่โดนไอชิบหาย เดี๋ยว กดมั่วเลยกู ยังไม่ชินปุ่ม skill เชี่ยก็ พอใช้ได้นะ โอ้โหตาม่วงเชีย หยุดนักผจญภัยทุกคนต้องได้รับการแจ้งจากผู้บัญชาการ เบสก่อนจะผจญภัยต่อ ดีจงรวดเร็วยิ่งขึ้นคุณสามารถหาเขาได้ที่เต็นท์สงครามของเขาตรงตามเส้นทางนี้ทางซ้ายเลย สกิน่า ใครวะ สวัสดีนักผจญภัย มีม้าขายหรือไม่เหล่านี้ ที่นี่ไม่ได้ขายอีกต่อไปฉันกลัว ก <laughs> ลัวอะไรวะ หาม้าเก่าหาม้าเก่าคืออะไรวะ ไอเนี่ยนะ <laughs> ม้ามึงบัก <laughs> เอาเฮ้ย ม้าเป็นไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god กูว่าม้าแถวนี้แม่งแปลกๆว่ะ เชี่ยโคตรน่ากลัวเฮ้ย เฮ้ยเดิน ดึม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  หมดเลยคืออะไรเนี่ย แล้วผมจะหาม้าจากไหนเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเดินชมจันทร์ what the fuck เฮ้ยนั่นเหรอใช่ปะ โอโฮส ฮอสโอฮอส นี่ Return to Sigina ซีกิน่าซิกิน่า ชื่อมันอ่านยากจังวะ ผมเจอแล้ว นี่ไง ได้ม้ามาแล้ว That's good here take care of her for me ได้เลย ฉันจะดูแลมันดีๆเลย ขอฆ่าม้าตัวนี้เพื่อเอาเนื้อได้ไหม ถ้าฆ่าแล้วมันจะได้อะไรไหมอันเนี้ย คือเราจะโดนลงโทษหรืออะไรปะ โดน กูได้หนังม้ามาด้วยอ่ะ เฮ้ย เชี่ย ซิกิน่าไม่โกรธด้วย มันกดอะไรเรียกม้ามาวะ ผมสามารถ สวมม้า <laughs> Equip สวมม้า เฮ้ย กด M นี่เอง กด M เรียกม้า โอเค คนนี้คือใคร กาเบรียล กาเบรียลอะไรไม่รู้ ไอเบียว Hello คุณต้องการดาบจริงๆหรือไม่ นี่ไงมันให้ดาบเราด้วย Iron Sword Sword Training คืออะไรวะ อ่านไม่ออกเลยอะปรับเป็นภาษาไทยดีกว่า อย่างน้อยมันก็แปลแบบว่าพออ่านออกบ้างอะ <laughs> มั้งนะ ก็พอรู้ความหมายแหละ อันนี้คืออะไรอะ กีบดอกไม้น้ำ แล้วคือใครมันเอาดาบเหล็กมาวางที่เตียงวะ วู้ฮู้กูได้ดาบแล้ว ไหนดูซิ ติดตั้ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เชี่ย ดาบคู่ <laughs> เฮ้ย กูได้เบียวเป็นคิริโตะเลย <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ มาดูงานหัตถกรรมช่างตีเหล็ก หัตถกรรมเหรอ โล่น้ำแข็ง อ้อยดวงอาทิตย์ เออ ชื่อแปลกดีเนาะ โทมา โตมา ว้าว มีมีดที่ดี ไม่เชิญกูจังเลย ดาบเหล็ก เอ้า เดี๋ยวนะ เรามีดาบเหล็กคู่อะ ดาบที่ใช้งานง่ายทำจากเหล็ก เดี๋ยว ก็คือมีดน้ำหนักเบาที่ทำจากเหล็ก เหมือนตอนแรกเขาจะแจก เขาเรียกอะไรนะ แจกแบบว่าอุปกรณ์พื้นฐานน่ะ แน่นอน มันน่าตื่นเต้นตื่นใจอ่ะ มันไม่เหมาะกับฉันหรอ มันเป็นอะไรที่มากกว่าสำหรับป่าเช่นไม้จิ๋วน่ะ ฉันมีอีกตัวหนึ่งแต่ฉันโยนมันลงในทุ่งหลังฉันที่ชิคคี เพราะนกเหม็นพวกนั้นมันค่อยๆดึงหูที่สวยงามของฉัน คือช่วงตอนต้นมันน่าจะแจกเกเขาเรียกอะไร แจกอุปกรณ์พื้นฐานแต่ละสายเนาะ มีสาย assassin มีดแล้วก็มีสายดาบ แล้วนี่ก็คือสายคาถามั้งซึ่งเขาให้หาไม้คาถา แล้วเขาก็จะให้ไม้ฟรีใช่ไหมไม้ สำหรับนักเวท คุณเจอแล้วเหรอใช่คุณเจอแล้วโอ้โห นี่ไงพนักงานเหล็ก เชี่ย มันแปลอย่างเหี้ยอ่ะนี่คือพนักงานเหล็กนะฮะก็คือคาถาเวทนี่แหละ ไหนดูสิ เชี่ยเอ้ยเอฟเฟกต์อย่างดีอ่ะ เท่เท่เท่ อันนี้คือหอกใช่ไหมสายหอกโอ้โห หน้าตาแบบว่า อันนี้มีเคียวด้วยเหรอ เชี่ยอยากใช้เคียวแทนแล้ววะถ้ามันมีเคียว เฮ้ยมันคือเคียวเหรอเฮ้ยโคตรเท่อะ นี่ไงเคียวอยู่ข้างหลัง ขอใช้เคียวขอใช้เคียวโคตรเท่อะเคียวอะ <coughs> นี่โอ้โหอ่านไม่ออก dungeon ห้องใต้ตีนใต้ดินไอ้เหี้ยใต้ตีนเหี้ย เข้าสู่ dungeon ได้ด้วยตอนนี้ผมเลเวลแค่3เอง คือผมอยากรู้ว่ารับ quest ฆ่าเห็ดตรงไหน ใครอะคนเนี้ย ยูกิโอ คุยกับคุณหนูเล่นไพ่ <laughs> เชี่ย นี่มันหนู และทะทุย อึกอึก มันดื่มเหล้าอยู่โอ้โห โหดไปเปล่าพี่ คุยกับหนูเล่นไพ่ไอ้หนูนี่มันไม่ได้เล่นไพ่อยู่อะ คุยไม่ได้อะ สวัสดี อยู่ข้างบนหรือเปล่า ฤดูใบไม้ร่วง อ๋อนี่ไงหนูเล่นไพ่ ว่าไงหนู ฉันแตะที่ดิน3กอบบิน4ทับ4สีเขียวเฮียอะไรวะกลับไปที่ Excel อะไรไม่รู้ยังไม่ถึงไหนเลยตอนนี้ โอ้นั่นเจ๋ง เจ๋งมากโอเค thank you ที่ให้เงินไปละ dungeon ไปสู้ dungeon ดูปะ ไหนลองดูดิ สู้คนเดียวดู ว่ามันจะเป็นยังไง ลองชีวิตของศัตรูลบ 10% Player working อันนี้ดิ กูจะเอาติดลบทำไมวะ เชี่ย เสียงโคตรหลอนนะ Skeleton เหรอโอ้ยเชี่ย มันเห็นกูแล้ว ไอสัตว์ เกือบตาย พูดไปงั้นแหละยังไม่ตายหรอก ฟาด หัว ฮือเชี่ยโอ้ยกูตายกูตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยโอ้ย เชี่ยผมไม่ไหวแล้ว ตาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราอย่าซ่านะครับผม อย่าเป็นแบบผมแล้วกันไม่มีใครเป็นหรอกมีแต่กูเนี่ยโง่ คุยกันหน่อยดิ ซอฟซอฟซอฟ ได้เลยฉันจะช่วยเธอเอง ฆ่าหมาป่า เดี๋ยวนะเดี๋ยว นักสู้ยามค่ำคืนโอ้โห กูจะตายให้ฆ่าหมาป่าตัวอะไรหมาป่าวะคือตัวนั้นเหรอสู้ไม่ไหวนะ ไอตัวนั้นผมสู้ไม่ไหวอ๋อไอถ้าหมาป่าตัวนี้ได้ <laughs> กูว่ากูสู้ผิดตัวแน่เลย กูเริ่มมึนละ เฮ้ยได้ดาบสีบอล เชีย ได้ดาบมาด้วยนะ เดี๋ยวผมลอง skill ของ ดาบคู่ดิยังไม่ได้ลองเล่นเลย โคตรเท่นี่นี่ไงนี่ไง โหดป่ะโหดป่ะ โหดป่ะไอหมาโง่ เสร็จเรียบร้อย เคียวเท่กว่าชอบเคียว ร้องไห้ร้องไห้ เอ้ยเพิ่มมาเป็น6แต้มแล้วตอนนี้ ผมจะเพิ่มเป็นอัปเกรดไอ้นี่ให้หมด พลังชีวิต ความแข็งแกร่งโดยรวมไปอีก2ไป โอเคคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ผมว่า ถึงเวลาพอสมควรละสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะฮะ และเกมนี้ไว้ผมไปเล่นนอกรอบเดี๋ยวผมมาเล่นต่อนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า